น้อมจิตน้อมใจ ให้เป็นสมาธิ จะได้กล่าวคำขอขมา รวมทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่วันแรก ที่เราลงมาถึงแดนอินเดียนะครับ น้อมระลึกนึกถึง สถานที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเกี่ยวกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรียนเชิญทุกท่านตั้งนะโมพร้อมกันสามจบครับ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะ
โตสัมมา
สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะ
โต
สัมมาสัมพุทธัสสะ ขออนุญาตว่านำนะครับ อุกาสะ
อุกาสะ
อัจจโยโนพันเต
อัจจโยโนพันเต
อัจฉคมา
อัจฉคมา
ยะถาภาเล
ยะถาภาเล
ยะถามุลเห
ยะถามุลเห
ยะถาอกุสเล
ยะถาอกุสเล
มะยัง
มะยัง
กะรัมหา
กะรัมหา
เอวังพันเต
เอวังพันเต
อัจจโยโน
อัจจโยโน
ปฏิคันหาทา
ปฏิคันหาตา
อายติง
อายติง
สังวเรยามะ
สังวเรยามะ
กรรมอันใด
กรรมอันใด
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
เอ่ยชื่อนามสกุลของตัวเอง นายสุพิษสุขกำเนิด ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ล่วงเกิน
ล่วงเกิน
ต่อพระรัตนตรัย
ต่อพระรัตนตรัย
พระบิดาพระมารดา
พระบิดาพระมารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ในสากลโลก
ในสากลโลก
ต่อเทพพยดา
ต่อเทพพยดา
ผู้รักษาพระพุทธศาสนา
ผู้รักษาพระพุทธศาสนา
ทุกรูปทุกปาง
ทุกรูปทุกปาง
ต่อเจ้ากรรมนายเวร
ต่อเจ้ากรรมนายเวร
ทุกภพทุกภูมิ
ทุกภพทุกภูมิ
ทั้งที่มีชีวิตอยู่
ทั้งที่มีชีวิตอยู่
และไม่มีชีวิตอยู่
และไม่มีชีวิตอยู่
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ทุกรูปทุกนาม
ทุกรูปทุกนาม
ขอจงได้โปรดมารับ
ขอจงได้โปรดมารับ
และอนุโมทนา
และอนุโมทนา
และอโหสิกรรม
และอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่อาจจะเคยได้ล่วงเกิน
ที่อาจจะเคยได้ร่วงเกิน
ด้วยกายกรรม
ด้วยกายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
ในภพชาติใดก็ตาม
ในภพชาติใดก็ตาม
ด้วยอานิสงส์บุญนี้
ด้วยอานิสงส์บุญนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
พ้นจากความทุกข์
พ้นจากความทุกข์
ทุกทุกอย่าง
ทุกทุกอย่าง
สมปรารถนา
สมปรารถนา
ทุกทุกอย่าง
ทุกทุกอย่าง
ชนะมารภายใน
ชนะมารภายใน
และภายนอก
และภายนอก
เห็นผลทันตา
เห็นผลทันตา
ในปัจจุบันชาตินี้ด้วยเทอญ
ในปัจจุบันชาตินี้ด้วยเทอญ
อิ อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มายังพันเต
ปังสุกุลจีวรานิ
บังสกุรจีวรานิ
สะปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ปังสุกุลจีวรานิ
บังสกุรจีวรานิ
สะปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาโต
ปาติคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
อาตาปิตุ
อาทีนันจา
อาทีนันจะ
ยาตกานัง
ยาตกานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าบังสกุลจีวร
ผ้าบางสกุลจีวร
พร้อมทั้งของอันเป็นบริวาร
พร้อมทั้งของอันเป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี
ทั้งหลายเหล่านี้
้ แก่พระสงฆ์
แก่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ซึ่งผ้าบังสุกุลจีวร
ซึ่งผ้าบางสกุลจีวร
พร้อมทั้งของอันเป็นบริวาร
พร้อมทั้งของอันเป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี
ทั้งหลายเหล่านี้
้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
มีมารดาบิดาเป็นต้น
มีมารดาบิดาเป็นต้น
แก่เทพพยดา
แด่เทพยดา
ทุกรูปทุกนาม
ทุกรูปทุกนาม
ทุกพระองค์
ทุกพระองค์
ทุกพระสายยานบารมี
ทุกพระสายยานบารมี
ที่รักษาพระพุทธศาสนา
ที่รักษาพระพุทธศาสนา
แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเท
สิ้นกาลนานเท
ิน
สาธุ
อญ
อ่ะเดี๋ยวให้อาจารย์ท่านชักบังสุกุลเลยครับหลังนิมนต์เลยครับ
อิมังวัฏถังบังสกุลจีวลังอาสามิกังไมหังปาปูนันตี
อ่าโยมมาประเคนเลยครับ อ่าใครมาประเคนโยม
ให้ให้แม่ชีเป็นตัวแทนอ่ะ
เอามาจับร่วมกันครับ เอามาโยมมาเข้ามา
เออใช่เลื่อนอันนี้ออกมาก่อน อ้าว
ก็ได้
อ่าโยม โยม ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆนึกถึงหน้าพระไว้ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น อ่าเตรียมตัวรับพรกันเนาะยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา วิวาชันตุสัพพะโลโควินาสันตุมาเตภวัตวันตลายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจัง ทาปจายโนจัตตาโลธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง